อาณาจักรเคียงผา คฤหาสน์หรู ห้าร้อย ล้าน สีขาวตัดกับหน้าต่างสีฟ้า และโดมสีทองสุดหรูหราอลังการ ท่ามกลางหุบเขาและธรรมชาติ บรรยากาศร่มรื่น อยู่ที่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี ใกล้กับอุทยานหินเขางู ท่านสามารถเข้าชมได้เพียงด้านนอกเท่านั้นนะครับ ด้านในไม่สามารถเข้าไปได้ และขณะเดียวกัน ท่านสามารถที่จะไปที่ด้านข้างของคฤหาสน์จะมีคาเฟ่ชื่อว่าเคียงผาคาเฟ่แอนด์บิสโตร เป็นคาเฟ่บนต้นไม้ มีเครื่องดื่มหลากหลายชนิดและอาหารไทยจำหน่ายเป็นอาหารพวกฟิวชั่น ท่านสามารถไปเยี่ยมแวะชมอาณาจักรเคียงผากันได้นะครับ ถ้าท่านไปที่ราชบุรี